ทำไมแต้มไหล
เสาเสาพี่เสา
อ้าวอ้าวล่วง
เซฟแลมนะ เอ ที เค อ่ะ
เฮ้ยหลุดว่ะพี่หลุดว่ะ
เออสมควรสมควรอยู่แล้วมันสมควรหลุดตั้งนานแล้ว ไม่ต้องพูด สมควรอยู่แล้ว พลังแห่งรัก
มาเลิฟลี่มา
ไหนไหนไหน
เลิฟลี่มาบ้านเลิฟลี่มาบ้านขึ้นบ้านไปแล้วตีบ้านแล้ว นี่ไงเลิฟลี่หรือ
เอ ที เค แรงวะ
แล้ว
เอ ที เค ใส่สองร้อยไปเนี่ย เอ ที เค เนี่ย
เที่ยว เอ ที เค
ใส่สองร้อยหรอกเขามีพลังรักพี่เขามีพลังรัก
เขามีพลังรักเขามีพลังรักอยู่เขามีความรักอยู่
พลังแห่งรัก
อันเดียว
มีเข้าหรอกเขามีเกาะ
มันมีพลัง
เออ
นี่นี่มันมันเป็นเฮอริเคนไหมความรักดังเฮอริเคนไหม
เออ เออเออเดี๋ยวหน้า
มันมันมันเป็นดังมันเป็นดังเฮอริเคนความรักมันเป็นดังเฮอริเคน
โอ้จันโยแรงยังวะวันนี้
แรงดีแรงดีแรงดีเอ้ยน้องไหนล่วงเอ้ยเออ โอ เอ็ม จี ไปเกิดใหม่น้องพี่ขอโทษรักเขา
เดี๋ยวกดสองร้อยก่อนเดี๋ยวกดสองร้อยก่อน
โอ้โห จ่า
แหวนกูเนี่ย
พี่ขอโทษนะพี่รักเขา
จ่าฝูงเหรอจ่าฝูงเหรอ
โอ้โห อะไรวะ นี่นี่
ตาเจมเลยตาเจมเลย
มีอีกรอบปะเนี่ย
เฮ้ยผมโดนรู้ป่ะ โดนเดียวเดียวอ๋อด้วยพี่มาช่วยผมหน่อยพี่แบบโมงเนี่ย
ไม่จอยกันเลย
ผมอยู่คนเดียวเลยเหรอ
นี่ไง
เอาแอดเอาแอด
โอ้ยตายวะ
นนท์ขอโทษทีที่มันแรง
โอ้
มันพลังแห่งความรักเลย
แค่เล่น เอ ที เค ศูนย์หกตบมือหน่อยดิตบมือหน่อยตบมือหน่อยโอ้ย ดักทางถูกเว้ยเฮ้ย
ดูจีจีวิ่งยิงเพลินเลยเว้ย
เอ ที เค ยืนบังไงเมื่อกี้
บังดิความรักบังตาค่ะ
เอ ที เค มาว่ะ เอ ที เค มาว่ะ
เอ ที เค เอาดิเอาดิ
เอาเอ
เอาดิ
ที เค ดิลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
เออลูกไปดีเมารักเมารักจังหวะนี้เมารักเซล้มเลย
โอเคครับโอเค
โอเคไว้ว่ากันใหม่พรุ่งนี้
เสียงใครนอนเนี่ย
เอ ที เค เลย เอ ที เค เลยไอโซเป็ดเสนเนี่ยไอโซเป็ดเสนเนี่ย
เฮ้ยแอดแอดแอดหายตัวอยู่แอดหายตัวอยู่ ผมแค่ด่ามันหรอกผมเข้าไปใกล้แล้วเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้โดนยิงอีกแอดมันหายตัวอยู่เนี่ย
เฮ้ย เลิฟลี่มายิงไม่ทัน
จามันนี่กิจอะไรวะ
ดีเคดีเคดีเค ดีเคดีกว่าเอ ที เคเหรอเอ ที เคเหรอ
แล้วอันนี้เราเน้น เอ ที เค ไปเลยพี่เน้น เอ ที เค อย่างเดียวเลย เออ
เอ ที เค ตัวเดียว
หาจ่าฝูงคนใหม่ก็ได้นี่
แอดมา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 แอดพีดีมา
นี่นี่ไงนี่ไงแปด วี ไอ พี เหรอ วี ไอ พี
แอดเลยไม่ไหว
นี่ไง ไปไหนลูกพี่ ไปไหน ไปไหน ไปไหนลูกพี่ ไปไหน
ไม่ได้เกิดอ่ะโอเควันนี้ไม่ได้เกิดไอ้มิตา
เลิฟลี่ติดเลิฟลี่ติดพี่สิบเอ็ดโมงเลิฟลี่ติดผมนอน อืมบักซบจริงๆเลย โอเค ชนะอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว